รำเข้ามาต,มตั้แต่เมื่อไหร่อะแล้วทำไมชุดเธอชุดฉันสวยไหมน้ำพิงเรียกฉันว่าอะไรนะฉันก็เรียกเธอว่าน้ำพิง์ไงทำไมเธอถึงเรียกทำไมฉันถึง,ถงไม่เรียกเธอว่าคุณพิงแต่เรียกเธอว่าน้ำพิงเหรอฉลาดนี่ คิดสิว่าทำไมเดี๋ยวนี่มันอะไรกันอะลองคิดดูสิรำฉันบอกให้เธอคิดไงเธอไม่มีสิทธิ์มาสั่งนะฉันนะฉันแค่ยอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงใส่ชุดนอนเหมือนกับฉันแล้วทำไมถึงได้กล้าเรียกฉันแบบนั้นแล้วทำไมฉันต้องไม่กล้าเรียกชื่อเธอด้วยคะในเมื่อตอนนี้ฉันไม่ใช่อีรำนำคนเดิม จะเป็นดำนำที่กำลังมีทุกอย่างเหมือนกับเธอแม้แต่เสื้อผ้าเนี่ยก็ยังใส่เหมือนกันแล้วก็ยังมีสิทธิ์ความเป็นเมียเท่าเทียมกันถ้าพูดอีกทีสิคุณพิงขาคุณพิงเคยบอกว่าคุณพิงอะรักรำเหมือนน้องสาวใช่ไหมคะ คุณพิงบอกว่าเราสองคนเหมือนกันที่ไม่มีพ่อคุณพิงก็สงสารดําถ้าเกิดว่าดำขออะไรคุณพิงเนี่ยคุณพิงก็จะให้ถ้าเกิดว่าดําขอคุณอาเป็นผัวได้ไหมคะพูดอะไรอ่ะดำบ,บอกว่าฉันต้องการคุณอาเป็นผัวได้ยินไหมน้ำพิงดำ you come